วันนี้เรามาท่องคุณธรรมแปดประการกันนะคะ เด็กๆ อันนี้เราต้องท่องทุกวันเด็กๆต้องจำได้อยู่แล้วนะคะค่าไม่ใช่ คุณธรรมแปดประการ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ เย้ นะคะ เด็กๆก็ฝึกท่องไปเรื่อยๆ ท่องซ้ำไปซ้ำมาทุกวันเดี๋ยวก็ท่องได้นะคะ คุณธรรมแปดประการ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ เย้ คุณธรรมแปดประการ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ เย้ ท่องอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ทุกวันทุกวันเหมือนเราร้องเพลงชาติ